ช่วงลูกปิดเทอมนี้ได้พาลูกๆเที่ยวหลายที่มาก วันนี้พี่กับลูกๆก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์อีกแห่งหนึ่งในเมืองฮาลิแฟกซ์ที่พี่อยู่นี่เองค่ะ วันนี้ก็มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ Industry เนาะทุกคนก็คือเป็นเกี่ยวกับการทำโรงงานเนาะทุกคนในนี้จะมีหลายอย่างมากเลย จะมีเกี่ยวกับการทำเหล็กเนาะการตีพิมพ์ แล้วก็การทำถุงเท้าด้วยทุกคน มีอะไรหลายอย่างมากมายอยู่ในนี้ พี่ได้เรียนรู้หลายอย่างมากเลย ได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นตั้งแต่คนที่สมัยแต่ก่อนมากเลยเนาะทุกคน พอคราวนี้เรามาได้ดูได้เห็นสิ่งที่เขาทำมาแต่ก่อน ก่อนที่เขาจะปรับปรุงมาถึงปัจจุบันนี้ เขาได้ทำกันมาขนาดไหนเนาะทุกคน พี่ก็เลยเอามาให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเข้ามาสัมผัสเองก็ต้องเข้ามาเที่ยวในเมืองฮาลิแฟกซ์เลยค่ะ พี่แนะนำเลย